เนื่องในโอกาสที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนดำเนินงานมาได้ เจ็ดสิบสอง ปี ดิฉันคุณหมอปานทิพย์วิริยะพานิชขอเล่าให้น้องๆเพื่อนร่วมงานฟังเกี่ยวกับความประทับใจกับการทำงานที่โรงพยาบาลของเรา หมอเรียนจบแพทย์ศิริราชในปีพศสองสี่เก้าเจ็ด เมื่อ หกสิบเจ็ด ปีที่แล้วมาเมื่อเรียนจบแล้วก็ได้เริ่มมาทำงานที่โรงพยาบาลคริสเตียนเป็นเริ่มแรก ตอนนั้นโรงพยาบาลเปิดมาได้ประมาณ สี่ ปี หมอเป็นแพทย์รุ่นที่สาม อาจารย์คุณหมอประสงค์ชัยรัตน์เป็นผู้อำนวยการและเป็นผู้ที่รับหมอเข้าทำงาน คุณหมอเวลส์เป็นมิชชันนารีและเป็นศัลยแพทย์ หมอทำงานที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเป็นหัวหน้าแผนกเด็กนานถึง สามสิบหก ปี เป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และเป็นที่ปรึกษาท่านผู้อำนวยการของโรงพยาบาลในเวลาต่อมา รวมระยะเวลาที่ทำงานที่โรงพยาบาลเป็นเวลา สี่สิบห้า ปี จบเกษียณอายุงานในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมื่อ ยี่สิบสอง ปีมาแล้ว ตั้งแต่เด็กหมอเรียนโรงเรียนซานตาครูสคอนแวนต์และวัฒนาวิทยาลัย จึงได้รับการปลูกฝังเรื่องความรักและความเชื่อในพระผู้เป็นเจ้ามาตั้งแต่เด็ก เชื่อว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงนำทางให้หมอได้เข้ามาร่วมงานกับพระองค์ โรงพยาบาลเราเป็นสถานที่พิเศษผู้ที่เข้ามาร่วมงานกับโรงพยาบาล ล้วนเป็นผู้ที่พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงเลือกสรรให้เข้ามาทำงานของพระองค์ พวกเราจึงพบแต่คนดีน่ารัก มีจิตสาธารณะ รักเพื่อนร่วมงาน รักคนไข้ พวกเราถือว่าโชคดีที่ได้เข้ามาอยู่ในสถานที่นี้ซึ่งจะหาสิ่งแวดล้อมในที่ทำงานแบบนี้ได้ยากในสมัยนี้ หมอจึงมีความมั่นใจว่าโรงพยาบาลของเราจะมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างดีเยี่ยมในรุ่นต่อๆไปจากการดูแลของพระผู้เป็นเจ้า โรงพยาบาลเปรียบเหมือนบ้านที่สองของหมอ เจ้าหน้าที่และเพื่อนร่วมงานทั้งในอดีตและปัจจุบันของที่นี่เปรียบเสมือนญาติสนิทของหมอ หมอมีความสุขและปลาบปลื้มมาก ทุกๆครั้งที่มาโรงพยาบาลมันเหมือนกับกลับมาบ้านของเรา ตอนที่หมอเริ่มทำงาน ตอนนั้นมีอาคารต่างๆ เป็นเรือนไม้ปนตึก ตอนนี้เรือนเหล่านั้นไม่เห็นอีกแล้ว โรงพยาบาลได้มีการพัฒนามากมาย เพื่อรองรับคนไข้ที่มีมากขึ้นเป็นตึกต่างๆที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน ตอนนั้นที่ถนนสีลมมีรถราง และมีคลองสีลม ทำให้ต้องเดินข้ามสะพานเข้ามา พบ โอ พี ดี ซึ่งเป็นเรือนไม้เก่าครึ่งตึก หมอออก โอ พี ดี ที่นั่นเดินเข้ามาอีกหน่อย ทางขวาจะเป็นบ้านของเจ้าของที่คนเก่าก่อนที่จะมาเป็นของโรงพยาบาล ชั้นบนเป็นที่เลี้ยงเด็กและชั้นล่างเป็นโรงอาหาร ทางโรงพยาบาลจะทำอาหารเลี้ยงเจ้าหน้าที่ทุกคนฟรี เจ้าหน้าที่ไม่ต้องไปหาซื้ออาหารได้ทำงานกันเต็มที่ ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหาร สิ่งนี้ทำให้พนักงานของโรงพยาบาลสนิทสนมกันมาก เมื่อเราเดินเข้าไปอีกถึงบริเวณที่เป็นตึกเวลส์ในปัจจุบัน เดิมเป็น ไอ พี ดี มีห้องพักคนป่วยและมีห้องผ่าตัด เรือน ไอ พี ดี นี้มีถนนออกทางถนนสุริวงศ์เหมือนอย่างที่ในปัจจุบัน และบริเวณอาคารจอดรถปัจจุบัน เคยเป็นบ้านพักของนายแพทย์ชาย และบ้านของหมอเวลส์ ตอนนั้นโรงพยาบาลไม่ติดถนนสุริวงศ์ต้องเข้าซอยเล็กๆมาเหมือนในปัจจุบัน แต่ตอนหลังโรงพยาบาลได้ซื้อบ้านหลังบ้านหมอแววที่ติดถนนสุริวงศ์จึงทำให้เรามีพื้นที่ของโรงพยาบาลติดถนนสุริวงศ์และได้สร้างเป็นอาคาร ซี ซี ที ที่ปัจจุบันเป็นของโรงพยาบาลเป็นส่วนหนึ่งที่ติดถนนสุริวงศ์โรงพยาบาลของเราไม่เหมือนกับโรงพยาบาลอื่น โรงพยาบาลสร้างขึ้นโดยมิชชันนารีเพรสบิเทเรียนได้เริ่มเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่สมัยหมอบรัดเลย์รัชกาลที่สี่ เมื่อเริ่มก่อตั้งโรงพยาบาลมิชชันนารีเพรสบิเทเรียนขนเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างที่ทันสมัยจากอเมริกา ลงเรือมาเมืองไทยการทำงานจะใช้ระบบแบบอเมริกัน ใช้เขียน report เป็นภาษาอังกฤษ เป็นต้นแบบของโรงพยาบาล ซึ่งได้รับการยอมรับว่าทันสมัยที่สุดในสมัยนั้น มีการประชุมแพทย์ทุกสัปดาห์ มีการ consult แพทย์จากมหาวิทยาลัยแพทย์คือจุฬาและศิริราช มาตรวจรักษาคนไข้และได้ส่งคนไข้มา admit ที่โรงพยาบาลของเรา โรงพยาบาลเราตอนนั้นมีแพทย์ประจำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถดูแลคนไข้ได้อย่างใกล้ชิด เมื่อหมอได้เข้ามาร่วมงานกับโรงพยาบาลได้มีส่วนร่วมพัฒนาโรงพยาบาลตามปณิธานตั้งต้นสานต่อความเป็นหนึ่งของโรงพยาบาล เพื่อทำให้เกิดการรักษาพยาบาลที่ดีที่สุดตามระบบมาตรฐานโลก หลังจากหมอเข้ามาทำงานได้ไม่นานได้มีโอกาสไปศึกษาต่อโรคเด็กที่สหรัฐอเมริกาหนึ่งปี กลับมาได้มาก่อตั้งแผนกเด็ก ด้วยการสนับสนุนอย่างเต็มที่ของท่านผู้อำนวยการอาจารย์หมอประสงค์ใจรัตน์ ซึ่งท่านสนับสนุนทั้งด้านยาและอุปกรณ์ที่มีคุณภาพสูง เครื่องมือแพทย์ต่างๆที่ทันสมัย สมัยนั้นโรงพยาบาลรัฐบาลคนไข้ยังต้องออกไปซื้อยาเพื่อมาให้หมอใช้ หลังจากนั้น สิบสาม ปีหมอได้ไปศึกษาดูงานที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเป็นเวลา หก เดือน กลับมาได้จัดตั้ง เอ็น ไอ ซี ยู หรือห้องเด็กทารกแรกเกิด ซึ่งเป็นที่แรกๆในประเทศไทย มีการตั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์ใหม่ๆหลายชนิดจำนวนมาก มีการทำเปลเด็กทารกที่ทำจากสเตนเลสสตีลเป็นฐานและตัวเป็นพลาสติก ซึ่งเป็นต้นแบบของเมืองไทยที่ใช้กันในปัจจุบัน เราจึงมี เอ็น ไอ ซี ยู ของเราที่ทันสมัย ทำให้มีโรงพยาบาลต่างๆมาดูงานเพื่อไปใช้ตามที่อื่นๆต่อไปในสมัยนั้น ต่อมาแผนกเด็กของเราได้รับมาตรฐาน ไอ โซ เก้าพัน ด้วยอีกหนึ่งในความทันสมัยคือเราได้นำออกซิเจนมิเตอร์มาใช้เป็นที่แรกในประเทศไทย และยังได้ติดต่อให้บริษัท Air Shield Vickers หาเอเย่นในเมืองไทยจะซื้ออุปกรณ์ หลังจากนั้นจึงมีการใช้ออกซิเจนมิเตอร์แพร่หลายทั่วไปทุกโรงพยาบาล ซึ่งในช่วงที่มีการระบาดโควิด สอง ปีมานี้ออกซิเจนมิเตอร์กลายเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นเพื่อใช้ในการดูแลรักษาและป้องกันโรค ซึ่งใช้กันแพร่หลายทุกโรงพยาบาลแม้แต่ในบ้านของประชาชน ในช่วงหลังที่หมอมาเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของโรงพยาบาล ได้มีการส่งศัลยแพทย์ไปเรียนการผ่าตัดเจาะรู หรือที่เรียกว่า endoscopic surgery และได้มีการซื้อเครื่องมือและเชิญแพทย์จากสหรัฐอเมริกามาแสดงการผ่าตัดแบบใหม่นี้ โดยได้จัดเป็นสัมมนาแบบเวิร์กช็อป มีแพทย์จากทั่วประเทศมาให้ความสนใจและร่วมสัมมนาครั้งนี้เป็นจำนวนมาก เพราะว่าเป็นเรื่องใหม่ของบ้านเมืองเราในตอนนั้น นอกจากนี้ระหว่างที่ทำงานท่านผู้อำนวยการทุกสมัยได้สนับสนุนให้หมอและโรงพยาบาลได้ทำงานด้านสาธารณประโยชน์หลายอย่าง เช่นการได้ไปสนับสนุนโครงการหมออาสาหมู่บ้านของกองทัพภาคที่สองโดยการนำของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์เพื่อต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ ต่อมาเมื่อการต่อสู้กับคอมมิวนิสต์สิ้นสุดลงได้มีการโอนหมออาสาหมู่บ้านทั้งหมดไปเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสม ปีที่แล้วเรามีอสม หนึ่งล้านห้าแสนคน และอสมเหล่านี้ได้มีส่วนสำคัญในการรับมือกับการระบาดโควิดในเมืองไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงซึ่งเป็นความสำเร็จที่ประเทศอื่นๆไม่มี งานสาธารณประโยชน์อีกประการที่หมอและโรงพยาบาลได้ร่วมกันทำคือการได้ร่วมสนับสนุนโครงการตามพระราชดำริของรัชกาลที่เก้าไปปลูกป่าต้นน้ำแทนการปลูกฝิ่นของชาวเขาสำเร็จเป็นป่าซากุระที่สวยงามของเมืองไทยที่ดอยแม่ยะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นอกจากนี้ยังมีงานที่เป็นประธานกีฬาประธานดนตรีที่สร้างความสนุกสนานและความสามัคคีให้กับพนักงานทุกๆแผนกของเราได้มีการแข่งกีฬาสีกันเองและไปแข่งกีฬาเอกชนกับโรงพยาบาลเอกชนรวมทั้งไปแข่งกีฬาสี่สถาบันระหว่างหน่วยงานของสภาคริสตจักรคือ บี ซี ซี BCH วาย เอ็ม ซี เอ และ วาย ดับเบิลยู ซี เอ อีกด้วยหมอคิดว่า ถ้าไม่มีโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนหมอคงไม่มีโอกาสได้มีชีวิตที่มีความสุขและทำประโยชน์ได้มากเท่านี้หมอต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการและท่านผู้บริหารทุกๆรุ่นที่ทำให้หมอได้มีโอกาสดีๆแบบนี้ขอขอบพระคุณพระผู้เป็นเจ้าที่ทรงนำทางให้หมอได้เข้ามามีส่วนร่วมในงานอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ขอขอบพระคุณพระผู้เป็นเจ้าที่ทรงคอยช่วยให้งานทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเป็นงานที่เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีแก่สถาบัน BCH ของเราขอขอบพระคุณพระผู้เป็นเจ้าที่ทรงโปรดดูแลรักษาร่างกายและจิตใจของหมอให้สมบูรณ์แข็งแรงจนปีนี้หมออายุครบ เก้าสิบ ปีขอขอบพระคุณพระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ยังคงรักและห่วงใยหมอเหมือนเดิมตลอดเวลา หกสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาตั้งแต่มาทำงานที่นี่ไม่น่าเชื่อว่าด้วยความรักของพระผู้เป็นเจ้ากับสิ่งเล็กๆที่พวกเราร่วมมือร่วมใจทำอย่างเต็มที่เต็มกำลังและความสามารถจะทำให้เกิดความสุขและความสำเร็จได้มากมายจนเรานึกไม่ถึงหมอยังคงเห็นสปิริตของโรงพยาบาลของเราความรักใคร่กลมเกลียวความมุ่งมั่นทางวิชาการความมีระเบียบและมาตรฐานการทำงานอย่างมืออาชีพในตัวน้องๆทุกๆคน ขอเป็นกำลังใจให้รุ่นน้องที่ทำงานกันอย่างเต็มที่หวังว่าพวกเรารุ่นน้องๆยังคงยึดมั่นและเชื่อมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าและปณิธานของโรงพยาบาลที่จะนำสิ่งที่ดีที่สุดทางวิชาการส่งผ่านความรักความปรารถนาดีสู่คนไข้และส่วนรวมขออวยพรให้ทุกๆคนประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดสมความปรารถนา สุดท้ายหมออยากจะบอกว่าหมอรัก BCH ค่ะ